แล้วกระผมนี่ไปเอาแตนเนาะ แล้วทำเล็บอย่าง
ไอ้นั่นแต่งมาในอู้ใน
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนครับผม วันนี้มาปะกั๋นแล้วครับ วันนี้ออกมาสู่บรรยากาศตางนอก วันนี้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับผม เฮาจะมาแป๋งเมนูกั๋นนะครับ เมนูวันนี้นะครับ เป๋นเมนูอะหยังนั้น เดี๋ยวมาดูกั๋นนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป๋นไก่ครับผม ไก่เมืองเหมือนกั๋น วันนี้เป๋นเมนูไก่แหมแล้วนะครับ เฮาจะมาแป๋งเมนูไก่อบฟางครับผม วันนี้ เดี๋ยวเฮามาดูวิธีก๋านทำนะครับ ว่าเฮาจะแป๋งไก่อบฟางนั้น เฮาจะแป๋งจาใดนะครับ ครับผม ไปดูกั๋นนะครับ นี่ครับผม เป๋นบรรยากาศของในตั๋วเมืองเจียงใหม่นะครับ หลายคนอาจจะบ่เกยหันนะครับ บรรยากาศนี้นะครับ หลายคนอาจจะกึ๊ดว่าในตั๋วเมืองเจียงใหม่เนี่ย มันจะมีแค่เป๋นตึกนะครับ เป๋นตึก เป๋นบ้าน เป๋นอะหยังกั๋นนะครับ แต่ว่ามันมีป่าไม้อยู่นะครับ มีป่าเป๋นนาเก่าครับ นี่ครับ คือของตี้เฮาจะมาแป๋งในวันนี้ นี่ครับ ไก่เมืองครับ ไก่เมือง เป๋นไก่แม่ไข่พร้อมนะครับ มีฮวนพร้อม โอ้โห วันนี้เฮาจะมาแป๋งไก่อบฟาง ไก่แม่ไข่ ไก่เมืองนี่ ตั๋วใหญ่นะครับ เป๋นไก่แม่ไข่พร้อมนะครับ นี่ไข่มัน อ๋อ อันนี้จะเป๋นเครื่องเคียงครับผม จะมีพริกแห้งครับ นี่ผักจีต้นหอมนะครับ หอมป้อมนะครับ จะไคร้ ใบบ่าขูด หัวข่า ขมิ้นนะครับ หอมแดงนะครับ ก็เดี๋ยวเฮาจะมาแป๋งกั๋น แล้วเฮาจะมาต๋ำ เอามาคลุกกับไก่เนี่ยครับ ไก่แม่ไข่ เดี๋ยวเฮาจะไปอบฟางกั๋น แต่วันนี้ฟางบ่มีนะครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาหญ้าแตนนะครับ เอาหญ้าแห้งก็สามารถใจ๊แตนกั๋นได้นะครับ เดี๋ยวพี่เป็นคนเผาเด้อ
เผา โอ้ ย่างเนี่ย
<laughs> ปี๊บเด็ดลูกพี่เอาไหม
ฟางเหรอ
ฮะ
ฟางเหรอ
ฟางนี่ นี่กะ เหลือฟางก่อนนี่
มันกั๋วมันเหลือฟางนะกะ
มันแน่เนอะ อ่ะ พี่ตามมา
ให้เหรอ มา มา มา
มา เดี๋ยวผมจะซอยนี่ใส่ให้ ใส่จะไคร้นักหน่อยเนาะ
ยาวเหลือเก่า
อันนี้อย่างเนี้ย ข้าวต้ม
เหล้าต้ม
น้ำเปล่า
ด้วย เป็นไงครับนี่เดี๋ยว
เอาหมูเขายกเดียวกะ เขายกก่อน เขาไปยกเอากะ
ไหนไหนเอก ไหนไหน เอาไหน
อันนี้กะ โล่งๆ นี่กะ กับปืนไม้
มันห่างแล้วคนนะ
มันตึงแบบอันเดียวกั๋นหมดอะ ผมว่านะ พูดทำไห้อะ มันเข้าใกล้โคอะ พูดกั๋นได้นะ
นี่ เออ
ได้
เอาขว้าง
อันนี้สูตรเด็ด
เออ
มันเนอะ
ไอ้เหลือไว้อย่าง 2-3 เมตรนั้น
พี่มนต์มาใส่นี่ตัวมันลำว่ะ
นะ ตามด้วยกันนะ โอ้ ว่าไปเลย
โอ้ย เหมาะอะ
ไม่ทันอะบัดนี่แน่ ผู้สาวดูอีก ว่า อันนี้มันคนละสูตรกันละ
อันลงยูทูบมาว่าโดนเรียกมาเนี่ย
นี่ปี๊บนี่ตั้งใจซื้อมาอบไก่โดยเฉพาะเลยเนี่ย
นะ
ลูกสมบัติตองมาก่อนเลย
ดู
ซื้อแล้วมาเป็นปีแล้วกัน
ปิ้งนะ ปิ้งนะ
เดี๋ยว ข้อใหญ่เนาะ เอา
นี่ตังปึก
นี่มาซอยก่อน
ไอ้ออกแล้วนะ
เออ ตึก ตึก ตึกเลย
แน่นนี่เหรอ
เด็กไม่หลอกอะไร
ฮะ อันนี้น่ะ ข้างในมันเป็นเหล้าอยู่
เบาเนาะ พร้อมจะวาง จานแบนเข้าห้องกัน เอาได้ครับพี่ เอา โอเค เอาแล้ว เอาไก่วาง รูปได้อยู่ฮัลโหล เป๊ะพอดีเลยเนี่ย แต่ เอาน้ำเข้าใส่ ไก่อบฟางด้วยครับ ปิ๊บอยู่ไหน
เช็คพี่
เดี๋ยวปิ๊บไปใส่มันนะ
ซดน้ำ
ไก่เมืองอบฟางนะครับ ห้ามมือกดนะพี่ ใส่นี่ สูงหรือไก่ก็ บ่สูงนะ
สูงหรือไก่
โอเคเนาะ
น้ำต้องเอานี่
เอาน้ำใส่ด้วยกัน เอา
ที่เนี่ย ที่นี่ที่เปิด เปิด แป๊บนึง
ตำฮา นี่ครับ ฟางหรือว่าเฟืองเฮามี เฮาก็หญ้าแห้งเต็นนะครับ นี่ โอ้ ยังฝุ่น นี่ เผาเนาะ <laughs> นี่ อันนี้เฮาจะหญ้าแห้งเต็นนะครับ เพราะว่าเฟืองเฮาบ่มี นี่ เอาพี่ มีไฟมา
เกิดอะไรอ่ะ
จาวบ้านพี่เดือดร้อนก่อนนะ
ขอให้เดี๋ยวขอกับให้
เอาครับ เริ่มเผาแล้วนะครับ ไก่อบหญ้า <laughs> บ่ใจ้ไก่อบเฟือง โอ้ ไหม้ดีขนาดนั้นนะ ปิ๊บโบราณนะวะ ใส่กี่หอบมาพี่
3-4 รอบแล้วนะ
สามหอบ
3 รอบ
สี่หอบเนาะ อันนี้ใส่หญ้าไปรอบแรกอยู่นะครับ เราจะเผาใส่ประมาณสัก3 ถึง 4 หอบนะครับ อ้าวใส่ไฟเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ สูตรไอเอกแม่ข่า เจ้าของสูตร อันนี้เขาจะกล้วยเผาไปนะครับ เพราะว่าไก่เฮามันตัวใหญ่ ถ้าเผาไฟแห้งเกินเนี่ยมันจะไหม้นะครับ ก็ก่อยเผาก็ก่อยอบไปนะครับ ใส่ไฟเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ เราจะใส่อยู่ประมาณ4 หอบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดกล้วยว่าตังในมันสุกหรือว่าบะสุกนะ อันนี้เป็นรอบที่สองอยู่นะครับ สูมไฟเข้าไปเป็นรอบที่สามแล้วนะครับ ถ้าบะสุกกับไหม้นะครับ โอ้
ปังอุกอุก ผมไปกัน
<laughs>
มือตามน้ำพริก
มือตามน้ำพริกช่างย่อยประจำซอยชมจันทร์
คิวครับ
อันนี้มือตำเครื่องเทศนะครับ จากเจ้าของร้านชิวชิวคัด
ตามไปให้ไป
ตำไปให้ไป
<laughs>
<laughs> คิวหอมเข้าตา
เอาไปซอกซื้อเอา
เดี๋ยวกัน
หันไง
ถ้าไก่ไหม้จะอบตัวนี้เป็นตัวต่อไป
มาหัน
มาหั่นมาอบ
มันกบเปียดนะ
<laughs> ไฟมาฮ้อนนะครับ ไอเอกแม่ข่าวว่าไฟมันมาฮ้อน ต้องเพิ่มไฟเข้าไป
เด็กแม่กาด้วย
จะสุกจะไหม้ก็อยู่ที่ไอเอกนี่ละ
ถึงใจหัว
เอ้าไฟแห้งเงี้ยฮ้อน
เดี๋ยวแก้ว
หอยงหยกนุ่มเฮ้ย ระบา ซื้อรอบนี้ไปเสมอไม่หรอเว้ย
ปีกไหม้แล้วกันเนี่ย
ไม่กำเดียวเราจะเอาถ่านแดงๆให้หรอ ดูโอฟัง
ปีโบราณนะพอละ
ไว้กันนะมันรอ ไอ้มูนะแจ็คไปซอกไอ้เสื้อเพลิงมาเพิ่ม
เอาอยู่อ่ะ
เอาอ่ะ แฮมซักรอบก็
เนื่องจากทำก้อยอบฟางแล้วฟางหมูหมีเขาต้องเอาหญ้าแห้งใส่แตน เจ้าของสูตรครับ ไอเอกแม่ข่า
เจ้าของทุน
นี่ของสูตรกรรมนะ นี่
ทำอย่างเดียวแล้ว
สูตรนี้อาจจะไม่นอกดิบหน่อยก็ได้นะพี่ บรรยากาศตอนค่ำๆ 6 โมงแลง นะครับในตัวเมืองเชียงใหม่ นี่ นาเก่าครับนาเก่านาล้าง เปิ้นมาเนี้ยมาเมินแล้วเป็นไม้สามสาเป็นป่าไม้หมดนะครับ ไปเคี่ยวก่อน อันนี้เราจะมาเปิดกวนแล้วนะครับว่ามันสุกหรือว่าบ่สุกนะครับ พูดได้นะมาดับแล้วพี่
แม่น
มา นะครับ
โอ้ย มออยู่มออยู่
โอ้ เหมาะครับ นี่ครับไก่อบฟางไอเอกสุดไอเอกแม่ค่ะสุกแล้วเหลืองงามซ้ำน่ากิน เนี่ย
มันน่ากินกับ
เหมาะแบบนี้นะ
ไอ้เหลืองแอมแซม
มา
รอดไป
มันน่ากินข้าวหมูกินนะ
<laughs> ไปยก
เหลียงแอมแซม
นะ เอาใส่บนให้กัน
ของซอสครีมอย่างมากดนะฮะ
มา มันต้องแล้วพี่ยกใส่เลย ยกมาถึงขวดเลยพี่
เอาขวดแล้วอีก
ยกมาเลย ยกมาเลย มาเดี๋ยวผมกำขวดพี่ยกนะ ป่าโอ้มันหอนนะ
พี่ลงให้หน่อยเดี๋ยวก็สั่งครับ น้ำซุป
น้ำซุปเหมาะนะ โอ้ เหมาะไก่อบฟาง หอนแง่ โอ้หอมขนาดนี้พี่เนาะ ปัด
หมดตกนะ
ซุกบุซุก โอ
มัน้
แหนมปุ้ง
มันอะ จุดๆเลยอะ เดี๋ยวเอาลงได้แล้วเนี่ย เอาลงเดี๋ยว นี่
โอ้ซุก
ซุกอะ ใส่กะทิหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยว ทีนี้ แคบที่ไหน
เนี่ยครับ พริกนี่ อย่างเหมาะอ่ะนี่ แปลกๆนะครับ เมนูนี้คือเป็นเมนูไก่อบฟาง นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมมีเมนูเด็ดๆนะครับ เมนูหน้าผมจะได้ถ่ายทำคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูแหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ